หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
อัปเดตเรื่องลูกก่อนเลยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะน้องทั้งสอง
ดีค่ะก็น่ารักซุกซนก็เป็นเด็กอารมณ์ดีมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสทำให้พ่อแม่มีความสุขในทุกวัน
ความสุขของเราคือการได้แต่งตัวให้ลูกอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
อ่า
ก็ส่วนหนึ่งนะคะก็ทั้งพ่อทั้งแม่แหละค่ะก็จริงๆแล้วคือมันก็ นานาว่าพ่อแม่ทุกคนแหละเพราะวัยนี้เป็นวัยที่เรายังเลือกเสื้อผ้าให้เขาได้อยู่มันไม่ใช่เป็นวัยที่เขาเลือกเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของพ่อแม่ก็เลือกจับให้ลูกแต่งนู่นแต่งนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feedback จากงานเดินแฟชั่นโชว์วันนั้นเป็นไงบ้าง
feedback ดีอะค่ะแล้วก็ยอดของเสื้อผ้าเด็กเท่ก็ค่อนข้างจะ ดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
ทางห้างเองก็ให้เราอยู่ต่อด้วยแล้วก็ยังมีสินค้าให้ที่จะออกมาใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นวันนั้นเดินแบบโอ้โห
เต็มที่
ไม่
ไม่คิดเหมือนกันนะจริงๆก็พูดจริงๆเพราะว่าคือเราก็กลัวเพราะวันนั้นคุณพ่อไม่อยู่ใช่ไหมคะนานาก็ต้องแบบ อุ้มคนนึงจูงคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็กลัวว่าแบบถ้าเขาร้องขึ้นมาเราอยู่บนเวทีคนเดียวเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็น้องบีน่าเขาก็จะแบบจะสะบัดมือมามีปล่อยหนู
อ่าเป็นผู้หญิงอ่ะเดินแบบเออ
ปล่อยหนูน่ะหนูจะเดินของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องบุ๊กลินเขาก็จะอยู่กับแม่นิดนึงจะอ้อนๆแม่หน่อย
เออเออ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะก็ขอบคุณทุกคนวันนั้นก็มีแบบ งงไหมเพราะมันมีแฟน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 ที่อยู่ๆก็มาเป็นแฟนคลับน้องๆอะค่ะที่เขามาโดยที่เราก็แบบ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนั้นเหมือนกัน
มีสอนมี train อะไรก่อนเดินจริงไหมคะลองซ้อม
เขายังไม่รู้เรื่องอะไรอะเด็กเขาใสมากยังเด็กมากไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะออกไปเจอกับอะไร
อืม
เขาก็รู้แค่ว่าเขาอยู่ใกล้แม่อะไรเงี้ยเขาก็คงจะไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรมาก
ปีนี้มีคนติดต่อน้องโฆษณาอะไรอย่างนี้เยอะไหมคะ
ก็เริ่มไม่ถึงขั้นกับว่าแบบโอ้โหเยอะมากอะไรขนาดนั้นนะคะก็จริงๆแล้วนานาว่ามันก็มีมาเรื่อยๆซึ่งนานาว่ามันก็มีงานอีเวนต์บ้างอะไรบ้างแต่เราก็อย่างที่บอกว่าดูตามความเหมาะสมว่า เด็กเขาไหวแค่ไหนอะไรยังไง
อือหืออือหือ
และอาการป่วยของน้องตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่นัน
หายหมดแล้วค่ะทั้งคู่นะคะแล้วก็ตอนนั้นบีน่าไม่สบายเข้าโรงพยาบาลก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่ว่า น้องมุกลินที่เย็บที่แผลแตกตรงโหนกแก้มก็ตอนนี้แผลก็ดีขึ้นค่ะก็ตัดใหม่เรียบร้อย
เขามีกลัวๆแบบต่อไปเล่นแรงๆแล้วแบบเริ่มแบบกังวล
เริ่มระวังนะดีคือเขาก็เริ่มระวังเรารู้สึกว่า
เหมือนแบบเคยเจ็บแล้วอ่ะ
ใช่ก็เหมือนแบบว่าอะไรที่เหมือนกับเขารู้ว่าจะทำให้เขาเจ็บเขาก็เริ่มเหมือนกลัวมากขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบสัญชาตญาณของเด็กอยู่แล้วอะค่ะ
เราเลี้ยงลูกแบบฝรั่งเลยไหมคะที่แบบว่าให้เขาล้มหรือว่าอะไรเอง
ปล่อยเลยค่ะก็ปล่อยเลยแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขั้นอะไรที่มันดูอันตรายมากเราก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆ
อือหือ อือหือ
แต่นี้นานารู้สึกว่าการที่นานาปล่อยเขาให้เขาลองเดินลองล้มลองอะไรเงี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเดินเร็วแล้วก็แบบ
อืม
เหมือนร่างกายเขาก็แข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนรู้การเจ็บการหกล้มการช่วยตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
คนไหนซนกว่ากันคะดูผู้หญิง
เอาจริงๆก็คนละแบบผู้ชายนี่ก็จะซนแบบวิ่งเร็วทุกอย่างเร็วแบบ จะเปลี่ยนอิริยาบถทุกอย่างไวหมดแต่น้องผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะซนแบบ ผู้หญิงผู้หญิงอะค่ะก็จะแบบลักษณะเป็นแนวชอบเสียงเพลงมากกว่าเต้นซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
อือหือถามถึงพี่นานาบ้างกับ comeback กับวงการเมื่อไหร่คะ
ก็เร็วๆนี้แหละค่ะก็คงจะมีงานชิ้นหนึ่งที่แบบกำลังทำอยู่กับเพื่อนๆนะคะในบรรดาเพื่อนๆในกลุ่มด้วยกันก็เตรียมทำโปรเจกต์ตัวหนึ่งที่คิดว่าก็คงจะให้ได้ชมกันเร็วๆนี้ไม่นานแล้วค่ะ
อืม อือหือ ในแก๊งนางฟ้าหรือว่าไง
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยแก๊งนางฟ้าเขินนะ
แต่เพื่อนๆได้คุยกันถึงโปรเจกต์นี้หรือยัง
คุยค่ะทุกคนทราบค่ะแต่ก็คงจะเดี๋ยวก็คงจะมีเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้ทุกคนได้ทราบนะคะก็ดีใจอ่ะเพราะว่าพวกเราอ่ะคุยกันมานานมากว่าเราอยากจะทำอะไรด้วยกันสักครั้งหนึ่ง
ครบทุกคนเลยไหมคะ
เกือบค่ะเกือบนะคะเกือบทุกคนแต่ว่าคนที่ไม่ได้ทำเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมนะคะเพราะว่ายังไง
อืม พอบอกได้ไหมคะว่าขาดใครไปอะไรยังไง
เดี๋ยวขออย่างเป็นทางการอีกทีดีกว่าตอนนี้ก็ยังพยายามจีบให้ได้ครบทุกคนอยู่นะคะ <laughs> บางทีหลายคนก็เหมือนก็ที่ไม่ได้บางทีอาจจะติดเรื่องคิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกว่าแค่จะนัดกินข้าวกันยังเจอกันครบยากเลยเพราะฉะนั้นก็เวลาทำรายการทีมันเป็นเรื่องใหญ่ละมันเป็นเรื่องจริงจังแล้วมันต้องหาคิวให้ตรงกันจริงๆค่ะ
โปรเจกต์นี้จะเซอร์ไพรส์วงการเลยไหมคะทำออกมาที
น่าจะได้อ่ะ
ก็อยากจะทำงานที่ดีมากกว่านะคะก็ไม่ได้อยากจะถึงขั้นแบบว่าโอ้เป็นแบบฮือฮาอะไรคือเราไม่ได้แบบ เราอยากทำงานที่ดีแล้วก็อยากให้คนที่ได้ชมงานเราเรารู้สึกว่า
อือหือ
พวกเราโตแล้วนะพวกเราเริ่มที่จะแบบอยากทำธุรกิจกันเองแล้วก็อยากจะสร้างสรรค์งานดีๆจากประสบการณ์ของแต่ละคนที่มีมาแล้วก็ความแตกต่างของบุคลิกของแต่ละคนที่เราจะมานำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดออกไปให้ทุกคนได้ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นการร่วมหุ้นกันในกลุ่มเพื่อนหรือว่ายังไงคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เตรียมอะไรไปถึงไหน กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้เหรอคะก็อย่างแรกก็คือดูในเรื่องของรูปแบบก่อนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็คือคอนเซปต์ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วก็เหลือในส่วนของ เขาเรียกอะไรการเตรียมงานที่จะเปิดตัวด้วยแล้วก็ขั้นตอนที่จะทำให้มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้แหละค่ะ
น่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะเนี่ย
กลางๆปีนี้แหละค่ะ
โอเคไหมโอเคค่ะขอสกู๊ปนะคะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424